ฝนตกน้ำท่วมรถพัง เคลมประกันได้ไหมคะ จริงๆแล้วประเทศไทยเรามีกี่ฤดูคะ สามหรือสอง ถ้าตามหลักเกณฑ์ก็คือสามฤดู แต่ถ้าพูดกันจริงๆ ทุกวันนี้จะเห็นได้ชัดคือสองฤดู ก็จะมีฤดูฝนตกแล้วก็ฤดูร้อนมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีพายุมรสุมเข้า ข้อดีของการมีรถยนต์ คุณขึ้นรถไปคุณก็ไม่เปียก ถ้าคุณอยู่หน้าร้อนและร้อนมาก คุณขึ้นรถไปเย็นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเปิดแอร์ แต่ถ้าฝนตกอย่างเดียว มันคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดน้ำท่วมล่ะคะ งานงอกนะคะ ดังนั้นมีประกันภัยรถยนต์อุ่นใจกว่าแน่นอนค่ะ ยินดีนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนตัดสินใจได้ค่ะ เรายินดีค่ะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ Designinsure มาได้เลยนะคะ
เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจประกันภัยได้มากขึ้น ให้เราดูแลประกัน คุณมั่นใจได้